นี่คืองานบุญห่อข้าวสากอยู่วัดบ้านคำบิดตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร อันนี้
ทั้งรอบนอกนะครับ
มาชมบรรยากาศงานบุญข้าวสากนะครับอยู่วัดบ้านคำบิดนะครับ
เอาที่สะดวกสบาย ทาง พระคุณเจ้าจะได้เริ่มพิธีทางสงฆ์นะครับพระคุณกับ
ตอนนี้มันก็ ใส่บาตรแล้วนะครับก็นำบาตรเข้ามาถวายพระละบาตรตอนนี้
ขอยุติการ โอกาสไว้เพียงสนิทก่อน
บรรยากาศห่อข้าวสากหลายครับเมื่อนี้คนมาหลายเป็นพิเศษครับ นี่ครับเต็มศาลาเลยครับเมื่อนี้มีแต่พวงงามอยู่แล้วล่ะเมื่อนี้นะนี่ครับบรรยากาศผู้คนมา บุญห่อข้าวสากของบ้านคำบิดเมื่อนี้ หลายครับในศาลาเนี่ยเต็มครับ อยู่ทั้งนอกก็มีอีกครับล้นศาลาออกไปอีก วัดธรรมบวรบ้านคำบิดเท่านี้แหละครับนี่ครับหามาเบิ่งมุมทั้งนี้บ้านนี้ นี่ครับตอนนี้ ใส่บาตรเสร็จแล้วก็นำบาตรเข้ามาถวายนี่คือท่านสทต้อมตั้ม <laughs> สทมาทั้งสองสทเลยเมื่อนี้นี่สทเป้าอันนี้ ทั้งนั้นคือกำลังจุดเทียนนะครับ นี่คืองานบุญข้าวสากประจำวัดธรรมบวรบ้านคำบิดคำปูตาเฮาบ้านน้อยขุนไก่ นี่ พระอาจารย์ พระครูเพิ่นเจ้าอาวาสวัดธรรมบวรบ้านคำบิดเฮา ตอนนี้เขากำลังสร้างศาลานะครับเด้อผู้ใดอยากมีจิตบริจาค ร่วมสร้างศาลาเพิ่นกับมาได้นะครับที่วัดบ้านคำบิดวัดธรรมบวร นี่ครับ บรรยากาศผู้คนมากันหลายครับเต็มศาลาครับ
หน้า 23 ตุลายกช่อฟ้า
23 ตุลา
23 ตุลาคม
โอ้23 ตุลา ครับวันที่23 ตุลาครับจะมีพิธียกช่อฟ้าอยู่วัดบ้านคำบิดวัดธรรมบวรบ้านคำบิดเด้อ นี่ครับทางพระครูเพิ่นบอกไว้แล้วครับ23 ตุลาผู้ใดอยากมาร่วมบุญนะครับก็มาได้นะครับวันที่23 ตุลา จะมีพิธียกช่อฟ้านะครับศาลาสร้างเสร็จใหม่ นะครับมาร่วมทำบุญบริจาคน้ำกันได้นะครับที่วัดธรรมบวรบ้านคำบิด นะครับ ขอเก็บภาพบรรยากาศทั้งนี้ก่อนบัดนี้ ครับ นี่คือพิธีบุญห่อข้าวสากของวัดบ้านคำบิดวัดธรรมบวรนะครับ ขอโทษนะครับเด้อไปเนี่ย ผู้คนก็มากันหลายครับตอนนี้เบิ่งบรรยากาศข้างในศาลานะครับ บรรยากาศข้างในศาลาผู้คนมากัน มากมายครับหลายกว่าเที่ยวก้อนนี้อีกครับ
บูชา
มานั่งอยู่นะโอ้ มีแต่ผู้งามๆเด้อมื้อนี้คนมาวัด
เลนะ
ยังไงมาคนเดียววันนี้ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศข้างในศาลาให้เบิ่ง
อิมินา สักกาเลนะ ตัง
ตอนนี้เรากำลังทำพิธี ถวายสังฆทานนะครับ เอา
มิน
ทางนอกกะ
ังสักกาเลนะ
ล้นออกมาทั้งพี่ก็มี
ตัง
นี่ครับ
สังฆังอภิปู
นั่งอยู่ทางนอกพี่ก็เต็ม มื้อนี้
ชยา
บุญห่อข้าวสากมื้อนี้
ตา
ผู้คนมากันหลายครับ
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
บรรยากาศ ที่วัดธรรมบวรบ้านคำบิดนะครับมือบุญห่อข้าวสากมื้อนี้ ผู้คนมากันหลายล้นศาลามาทั้งพี่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งที่ทั้งพี่ก็มีครับ ทั้งนี้ก็มีผู้คนมากันหลาย
ตาธัมโม
นี่ครับทั้งนี้ส่วนทั้งนี้แจทั้งนี้ก็มีอ้าวนางไก่หมูเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศมุมทั้งนั้นเก็บภาพบรรยากาศทางนี้บ้านนี้ ผู้คนทั้งนี้ก็ล้นศาลาออกมาหลายนะครับ
นะสห
แต่ละคนก็มีแต่ผู้จบๆงามๆแต่งตัวมาวัดมื้อนี้
ยาจามะ
นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศงานบุญห่อข้าวสาก
เต
ของวัดธรรมบวรบ้านคำบิดเด้อ
วิตุ
นี่ครับ
รัต
ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ่งครับนี่ครับผู้คนมากันหลายครับเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านใหญ่มี3หมู่บ้านนะครับร่วมกันอยู่วัดเดียว
อาจาร
ผู้คนก็เลยหลายล้นศาลาออกมา นี่ครับมีแต่ผู้งามเด้อมาวัดมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ
ติสรเนนะสห
ผู้คนมาวัดมื้อนี้
ปัญจ
งามอยู่ดอก <laughs> ยิ้มแน่นตัว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนะครับงานบุญห่อข้าวสากวัดธรรมบวรบ้านคำบิดครับ
อะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต
ผู้คนก็สิมาหลายจังซี่แหละครับเพราะว่ามัน 3 หมู่บ้านร่วมกัน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ รวมแล้วประมาณ 600-700 หลังคาเรือน 3หมู่บ้าน นี่ครับ นี่ก็อดีตผู้ใหญ่บ้านเก่า
นะ โม ตัสสะ
ให้เบิ่งมุมทั้งนี้
อะระ
ก็หลายคือกัน
สัมมา
ทั้งนี้ก็เรามาวัดประจำยแม่นี่ก็ได้
สัมพุทโธ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผู้คนมาวัด
พุทธังสรณังคัจฉามิ
มาทำบุญ
พุทธัง
ห่อข้าวสากเมื่อนี้
สรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ให้เบิ่งภาพบรรยากาศผู้คนมา
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับ นี่คือวัดธรรมบวรบ้านคำบิดตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัด
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
สกลนคร นี่ครับ
ทุติยัม
มิ
ผู้คนมากันหลายครับเมื่อนี้บุญห่อข้าวสาก
ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ตอนนี้ทั้งพระเพิ่นกำลังทำพิธี อาราธนาศีล
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศผู้คนมาล้นศาลาออกมาพี่ครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ในศาลาเต็มเบิดแล้วครับ ต้อง
ทุ
มิ
ล้นออกมาทางนอกทั้งพี่
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับ
ทุติยัม
ผู้คนมากันหลายครับมื้อนี้หลายกว่าเที่ยวก่อนครับเที่ยวก่อนบุญห่อข้าวประดับดินยังบ่หลายปานนี้
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้คนมาหลายเป็นพิเศษ
ปิพุทธัง
นี่ครับนี่
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ภาพบรรยากาศแม่ครัวเด้อทั้งพี่บ้านนี่
ต
นี่
ติยัมปิ
ยกธงขาววาบๆอยู่ทั้งพี่คือแม่ครัว
คัจฉามิ ธรรมนังนิ
ข้าวอาหารยันเมียงวันมาตอม
อามา
อยู่มืออยู่ว่าได้มือบ่ได้ว่างเลยเป็นบ่ ว่างว่าได้มือเป็นบ่
แม่นยันแมงวัน
บ่ได้เยอะบ่ได้เซาตีนเซามือ
เออ
นี่ครับคือแม่ครัวดูแลด้านเสบียงอาหารสำหรับที่เขาสิเลี้ยงพระนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญห่อข้าวสากของวัดธรรมบวรบ้านคำบิดครับปูตาบ้านน้อยขุนไก่สามหมู่บ้านนะครับ มาร่วมกัน วัดเดียวครับ คนเลยหลายครับนี่ครับรถออกมาทั้งพี่ก็มี นางวีบาบาบอยู่ในแม่นเบิด <laughs> นี่ครับ อาหารก็จะล้นโต๊ะครับออกมาที่ข้างนอกพี่
สิกขาปะทัง
เอานี่ครับเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องเด้อผู้คนมาทำบุญมื้อนี้
มิจฉาจา
เอาให้เห็นทุกแก่ทุกมุม ผู้คนมาร่วมทำบุญมื้อนี้
ทังสัมมา
นี่คือ
มุสาวา
พุทธศาสนิกชน พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคำบิดคำบูตาน้อยขุนไก่เฮามาทำบุญห่อข้าวสากให้ได้บุญทั่วหน้ากันสุขสุขคน ช่องบอกคนล่าฝัน ชาแนล
คนล่าฝันบอก
ครับคนล่าฝัน ชาแนลเอานี่ละ
ตามแช่ให้ว่า
ติดตามให้แน่เอาไปกดไลค์ให้น้ำเนี่ยเด้อ
มาถามช่องไหนสิ
กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้น้ำพร้อม ไปเที่ยววัดนั่นวัดนี่วัดดังๆผมก็ไปที่ไอ้วัดผาแดนวัดใดวัดทำพ่วงวัด
แต่คนไม่ค่อย
แต่สุดท้ายนี่ก็ไปทำสนวดถึงมาเมื่อก่อนนี่ เอา คนล่าฝันชาแนล อาจจะกลับไปเบิ่งเด้อ
พร้อม
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการนำถาดอาหารนะครับ เข้าไปถวายพระตะบัน นี่ครับ นี่คืองานบุญห่อข้าวสากอยู่วัดบ้านคำบิดตำบลคำบออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร บ้านนี้จะเป็นบ้านใหญ่นะครับสามหมู่บ้านมาร่วมกันนะครับ มีสามผู้ใหญ่บ้าน มาร่วมกันอยู่วัดเดียวนะครับทำบุญผู้คนก็เลยหลายเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับอยู่ในศาลาแน่นอกศาลาแน่ล้นออกมานะครับ
รวมทำบุญวันนี้วันที่17เนาะ ที่ 17กันยา
7 ตอนนี้กำลัง
17กันยา
ลำเลียงอาหารเข้ามาข้างใน
ถึง15ค่ำเดือน10งานบุญตามประเพณีงานบุญประเพณีบุญ
บ้านคำบิดบ้านคำบูตาบ้านน้อยขุนไก่นะครับสามหมู่บ้าน
ตลาดประทัด
เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับสามหมู่บ้านมาร่วมกันที่วัดเดียวครับนี่ครับบุญห่อข้าวสาก
แล้วอีกเดือนหนึ่งวันที่
ข้าวสากก็สิหลายนี่แหละครับผู้คนก็หลายครับนี่ครับ
ออกพรรษาแล้วพระเจ้า
เบิ่งเลยครับข้างในศาลาเต็มหมดแล้วครับ
งานบุญแล้ว
ข้างนอกก็ล้นออกไปอีกนะครับ ตามที่ผมไปเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนั่นแหละครับ นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับนี่ครับ
รอหน่อยรอหลาย
นี่อาจารย์โกเมธนะครับนี่ครับอาจารย์โกเมธหม่อมสาวเป็นอดีตอาจารย์นะครับเดี๋ยวนี้เป็นกะ ทำงานส่วนตัวเพิ่นแล้วเป็นเกษียณแล้ว อันนี้คุณสงฆ์นะครับ เป็นมคทายกวัดเนาะ นี่เราเป็นมคทายกวัดครับผู้ดูแลวัดว่าเวลามีการมีงานกับเล่านี่แหละครับเป็นผู้ คอยบริการ ในวัดนี่ครับดูแลให้ความสะดวกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มาทำบุญที่วัดนะครับ
ท่านที่ปรึกษานายก
อันนี้ก็ สร้างตัดผมดอกกันมาทำบุญ
ญาติเรียนนี่นี่
พระเขาก็มีอยู่1 2 3 4 5 6พระ6 องค์นะครับ
หลังออกพรรษาแล้ว
นี่ครับ
วันที่17เนาะที่17ตุลาออกพรรษา บุญบ้านเฮาบุญกฐินกับวันที่20
ครับ
23
วันที่23บุญกฐินแล้วก็จะเป็นบุญยกช่อฟ้าพร้อมนะครับ
อันนี้ศาลาเฮาก็
ที่ 23
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะยังบ่หลาย
ทางพระครูเพิ่นกำลังบอกอยู่ว่าวันที่23บุญกฐินมันบ่ใหญ่
แล้วก็สิ เลยว่า
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 16 หมู่ 15 ก็ผิด
ทางเจ้าภาพกฐินว่าสิ ก็ผ้าที่แต่วิธีการจังใดจังอันนั้นกันไหมประชุมใหญ่ซะก่อนเนาะ ท่าน
แต่ที่แน่ๆนะมื้อวันที่ 23บ่
จังสิรู้จักว่าจังใดนะ
วันที่ 23 แม่นบ่ที่แน่ๆมือโฮมแม่นบ่
23 โฮมกฐินยกช่อฟ้าพร้อม
บ้านประชาสัมพันธ์เทื่อนึง
อ๋อครับที่แน่ๆ
แต่ที่
22 22แห่ช่อฟ้า
แน่ๆก็คือ
แห่ช่อฟ้าวันที่23โฮมกฐินเนาะ
22 23โฮมกฐินบวงสรวง
เตรียมแล้ว เตรียม
วันที่ 22นี่เป็นมือแห่นะครับแห่ช่อฟ้าที่23 เป็นมือโฮมบุญกฐิน
วันที่ 24 24 ทอดถวายกฐินแล้วถวายศาลาการ
ยกช่อฟ้าพร้อม
ยกช่อฟ้าพร้อมนะครับสำหรับวัดธรรมบวรบ้านคำบิดเด้อครับเด้อ
ประเรียน เพราะว่า พี่น้อง
สำหรับพี่น้องท่านใดที่จะมาร่วมบุญนำก็
ที่บริจาคมากแค่
มาได้นะครับตอนนี้ท่านพระครูกำลังชี้แจงเรื่องงานบุญอยู่
จองเสาใส่พอผู้ใหญ่ เรื่อง ผู้ใหญ่ที่ได้ปูผ้าปูผ้าสามสีเจ็ดสีหยังล่ะที่ได้เตรียมไว้ให้ก็ออก ปู ซอฟ้าเนี่ยคือเจ้าภาพซอฟ้าเนี่ย ทั้งหาโตที่พี่น้องเฮาเนี่ย ทั้งสามหมู่บ้านเฮาล่ะเป็นหลัก เป็นจังบุญเฮามีผู้มาซอย ทางระยองมาซอยเนาะท่านประหยัดเนาะ ระยองมาซอยกันล้านกว่านี่นะไล่เบิ่งเงินเพราะว่ามันบาท
ครับ ป่าทางระยองบ่
มันผ่านของเบิดนะ
ป่าทางระยองมาซอยครับล้านกว่าบาทครับ ในงานยกช่อฟ้าแม่นบ่
เงินเบิด 8 ล้านกว่านี่
ในงานยกช่อฟ้านะครับ
8 ล้านกว่า9 ล้านละ
ท่าน นี่คือท่านประหยัดนะครับท่านเลขา
เพื่อสิแล้วจังซี่ก็ บ่แม่นได้8 ล้าน 5 บาท
นายกครับนี่ครับ ท่านเลขานายก อันนี้ท่านสทเป้าครับ
หลังใหญ่
สทเป้าสทประจำบ้านคำบิดคำพุตา
อนุโมทนาบุญนำทุกคนนะ
ประจำบ้านคำบิดครับ
ที่ได้บริจาคทำบุญมา
นี่ครับ
แต่ทั้งมื้อนี้ความได้มาทำบุญบุญของสลาก
นี่ครับบรรยากาศผู้คนมากันหลายครับ
นาบุญนำทุกคนนะ
เมื่อนี้บุญหอกสาก
ที่หลาย
บุญกฐินวันที่ 23 นะครับเด้อเป็นบุญกฐินแล้วก็มีพิธียกช่อฟ้าพร้อม
พ่อเขาจับดินอยู่เนาะเพิ่น ลาจักอันแล้ว
วันที่22ตุลาจะเป็นมือแห่ช่อฟ้านะครับ
ที่หัวหาหัวอยู่บ่ เป็นระเบียบเป็นเป็นตัวอย่างให้ลูกหลานต่อไปลูกหลาน
อันนี้ ผู้ใหญ่ศักดิ์หมู่ 13ครับนี่ครับผู้ใหญ่ศักดิ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่13
อยู่ไสเขาก็เปลี่ยนเบิดล่ะ
มาครบทีมแล้วครับมื้อนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งสทอันนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 15อันนี้สทตั้มอันนี้ครับนี่ครับสทตั้ม
ไปอยู่วัดมันเปลี่ยน ทาง จาก
ประจำหมู่บ้านบ้านคำบิดคำบูตาหน่อยคุณไก่ครับ
หลวงพ่อ ไปรับหลวงพ่อ
เดี๋ยวเก็บออกไปเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกอีกสักก่อนนะครับ
พ่อ
นี่ครับ
เขา
ครับเบิ่งภาพบรรยากาศผู้คนมา วัดนะครับนี่คือตอนนี้เสร็จพิธีแล้วนะครับถวายภัตตาหารพระแล้ว มื้อนี้ห่อข้าวสากนะครับของวัดบ้านคำบิดคำพุตา สามหมู่บ้านนะครับ นี่ครับเป็นสามหมู่บ้านมาร่วมกันนะครับ ผู้คนก็เลยหลายเป็นพิเศษนะครับนี่ครับ ทั้งนี้ก็เป็นโรงทานเด้อนี่โรงทานน้ำส้มนะครับ บรรยากาศคึกคักครับ มาทางนี้มาทางนี้ มาเบิ่งโรงทานทางนี้บัดโรงทานอย่างทางนี้ โรงทานน้ำบ่ ตำบักหุ่งไว้ใส่ตำบักหุ่งกับอันนั้น กับกระเพาะปลานั่นซ้ำเฮียเบิดละบ่ อาก้อนนี่คือกระเพาะปลาตำบักหุ่ง
น้ำเห็ดน้ำมันหวยน้ำเบอร์อะไร
โอ้ นี่ครับบรรยากาศโรงทาน ของวัดบ้านคำบิดคำพุตานะครับนี่ครับสามหมู่บ้านมาร่วมกันครับ ผู้คนก็เลยหลายนะครับ นี่ครับ นี่คือศาลาใหญ่เพิ่นนะครับศาลาสร้างใหม่อยู่ทางพุ่นเดี๋ยวผมไปเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ วันที่ 23 ตุลานะครับเพิ่นจะมีบุญฉลองศาลาใหม่นะครับยกช่อฟ้าพร้อมวันที่ 23 ตุลาวันที่ 22 ตุลาจะเป็นมื้อแห่ ช่อฟ้านะครับ อาจจะมีรถแห่หรือหยังก็ว่าได้นะครับมื้อนั้นคอยติดตามเบิ่งนะครับสำหรับพ่อพี่น้องที่อยู่ ในเขตอำเภอวาริชหรือว่าเขตอำเภอใกล้เคียงนะครับ อยากมาร่วมบุญกับพ่อพี่น้องชาวบ้านคำบิดคำบุตาน้อยขุนไก่ วันที่ 22วันที่แห่ช่อฟ้าวันที่ 23จะเป็นมือร่วมบุญกฐิน เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศศาลาใหม่ให้เบิ่งนะครับอยู่ทั้งพุ่นครับศาลาใหม่หลังพุ่นสร้างเสร็จแล้วนะครับเพิ่นสิยกช่อฟ้าวันที่ 23เพิ่นสิเอาบุญกฐินพร้อมนะครับ ก็สิจัดยิ่งใหญ่พอสมควรอยู่วันที่ 22 ก็จะเป็นมือแห่23จะเป็นมือโฮมแล้วก็ยกช่อฟ้าพร้อม ก็ค่อยติดตามเบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวงานบุญบ้านคำบิดคำบุตาน้อยขุนไก่สามหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับ มีประชากรมีหลังคาเฮือนประมาณ600-700ครับหมู่บ้านนี้ ตอนนี้ก็เสร็จพิธีแล้ว ญาติโยมเพิ่นก็พากันรับประทานอาหารแล้วบัดนี้ แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บมันบ่ นะครับ
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
นี่ครับ
น้อย
สมปลาน้อยก็มีด้วยอาหาร บ้านๆน้ำซุปหน่อไม้แกงหวาย นี่ครับมาได้มาได้ นี่ ครับมีแต่ผู้จบๆงามๆผู้มาทำบุญมื้อนี้ <laughs> มีแผนกเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟอาหารก็มีนะพี่
เอาหลานเนี่ย
นี่ครับลูกหลานห้านยาก็อุ้มมานำนี่มาทำบุญ เอา ได้บุญสุขสุขคนเด้อมื้อนี้เด้อผู้ใดมาทำบุญร่วมกัน ครับ หากินข้าวกินน้ำบ้านนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศศาลาหลังไม้ให้เบิ่งนะครับ
10,000 บาท
นี่ครับ มื้อนี้บุญห่อข้าวสากบ้านคำบิด บ้านน้อยขุนไก่บ้านคำปูตาสิมีโรงทาน นี่ก็คืออีกโรงทานหนึ่งนะครับโรงทานไอศครีม นี่ครับเพิ่นก็เลี้ยงคิว อยู่นี่นี่ครับ นี่คือเจ้าของโรงทานเพิ่นนะครับ เสื้อเขียวกับเสื้อเหลืองนี่ สองสามีภรรยาเพิ่นนี่มาทำบุญ โรงทานมื้อนี้นะครับ เพิ่นสิได้บุญหลายดอก นี่ครับ ให้เพิ่นได้บุญหลายๆเด้อเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานมื้อนี้ เข้ามาเอาได้เด้อ ผู้ใดยังบ่ได้ไอศครีมเข้ามา นี่ครับ ไอศครีมเพิ่นก็ยังหลายอยู่ดอกคุณ ได้กินอยู่ดอก
ยังหลายยังหลาย
นี่ครับ มาได้ครับโรงทานเพิ่น บริการอยู่งาน บุญห่อข้าวสากบ้านคำบิด บ้านคำบุตาบ้านน้อยขุนไก่สามหมู่บ้านครับ
กัดกินเลย
นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศโรงทานไอศครีมอันนี้ บางหันเป็นโรงทานน้ำโรงทานไอ้ น้ำส้ม
ให้เราถือเวลเลขอีกเพราะว่า
แล้วถือเลขอีกเด้อเพิ่นทำบุญ มันสิถือกี่ดอกเพราะว่าเพิ่นทำบุญแล้ว
มาในลอตเตอรี่เด้อบัดนี้
รางวัลที่หนึ่ง
ถือกรางวัลที่หนึ่ง
ให้เรา
ได้เมียหลายๆคนเด้อ
ไว้จะไปอวยพรแน่นั่นไหมล่ะ
มันผิดเอาหลายๆโลด
มันผิดใจผู้เสือเหลืองๆนั่น
ยายทันน่ะ
เว้ยมาอวยพรให้ข่อยพี่ให้ได้เมียหลายนั่น
บ่มีอีกแล้วในโลก
มาอวยพรให้ข่อยพี่ได้เมียหลายๆนะข่อย อวยพรไม่ข่อยพี่ นี่บรรยากาศผู้คนมารับไอศครีมนะครับ นี่คืองานบุญหอกสากบ้านคำบิดบ้านคำบุตาบ้านน้อยขุนไก่สามหมู่บ้านครับ เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับ แต่ว่ามาทำบุญร่วมกันที่วัดเดียวครับ นี่ครับให้เบิ่งภาพบรรยากาศอ้าวผู้คนมากันหลากหลายครับ หลายฝอกหลายฝ่ายครับนี่เป็นแผนกแม่ครัวที่สิล้างถ้วยทำการ ทำความสะอาดถ้วยบวงที่พระเพิ่นสันแล้ว หรือว่าญาติโยมที่กินข้าวแล้วนะครับเพิ่นก็สิมีแผนกแม่ครัว เอาใส่รถเข็นออกไปล้างละบาดนี้ มาเก็บภาพตอนนี้ตอนเพิ่นกำลังกินข้าวได้บาดนี้ข้าวทั้งนี้เบิ่ง ไปนะ ฮะ จะออกอยู่บ่ ครับ ตอนนี้ บางหันมันเข้ามาบ่ได้มันคนหลายได้บ่เข้ามา ตอนนี้ มาเก็บภาพบรรยากาศทางในศาลาบาดนี้ ให้ได้บุญหลายๆสุขทุกคนเด้อ มาทำบุญมื้อนี้นี่ แต่พี่แต่น้องแต่ลูกแต่หลานครับ อยู่บ้านคำบิดครับปูตาหน่อยขุนไก่ มาแจทั้งนี้บ้านนี้ บางงานมันเข้ามาบ่ถึงกำลังกินข้าวเอา บ่ต้องอะไรกินตามสบายเลยเด้อเอาแซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆเอ๊ะอิ่มแล้วบ่ทั้งนี้
โตละ 50,000 พอ
เมื่อกินเพื่อน ว่าย
ที่โตโตละ 50,000โตเอก 100,000
ทางบ่กินน้ำหมูเด้เนาะเอา มาเก็บภาพบรรยากาศทางในทางนี้บันบางหันเขามาบ่ได้คนหลาย
อันนี้พี่น้องคนสันเอก 50,000 กว่า
ก็เสฮู้ว่าพี่น้องบ้านคำบิดบ้านคำปูตาบ้านน้อยกุดไก่เข้ามาหลายบ่
โต ที่ห้าเนาะ
มาทำบุญห่อกระสากมื้อนี้นี่ครับ
โตที่ห้าแม่ร่างขานมีถ้ำ
ได้บัดนี้เข้ามาทางนี้ได้แล้วบางหันคนหลายเข้ามาบ่ได้
แม่สม สมัยพยังมีชีวิต
มาเก็บภาพบรรยากาศทางใน
แม่สมแม่ร่างขานมีถ้ำ
แจนี่ให้เบิ่ง เอา
แม่สนม
แม่ผู้ใหญ่
มีถ้ำพระโบให้
เป็นยังไงกินกับหยังคือมีถ้วยเดียวนึง โอ้
ตามเห็ดตามเห็ดไข่เด้อตามเห็ดไข่เด้อเนี่ย
พอคุณ
โอ้ตำเห็ดไข่เอาเห็ดผู้ใดล่ะ <laughs> ยังโมหัวเห็ดไผ่อยู่
แม่ผู้พอให้ พอคุณวัดโพ ทางอย่าง
<laughs> กินแล้ว
ว่าไป
นี่ครับบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคำบิดคำบุตาน้อยกุดไก่เฮามาทำบุญอันนี้ก็ KFC ด้วยนี่ผู้นึงโตสำคัญเลยล่ะนี่
2,000 กับเป็นเงิน 50,000 บาทเนาะ มีลูกหลานเขาสมทบนำ
KFC ผู้สำคัญเลยนี่กดถูกใจให้ทุกคลิป
สมทบนำ นี่ แม่ลำพองมีวัด
ทุกตลอดแต่บ้านบอกว่าคลิปใดลงไปเห็นเพิ่นตลอด
1,000 บาท แม่ถวิน 1,000 บาท
ขอบคุณขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อ KFC
แม่พอพ้องประเทศกับ
นี่ครับ
ร่วมทำบุญกับ 1,019 บาท
เพิ่นเบิ่งตลอดครับเบิ่งคลิปผม เอาขอให้ได้บุญน้ำกันสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เด้อมาทำบุญเด้อ
แม่ผัวมีเหมือน 1,000 บาท
เอา
พอลำเลิกมีเหมือน 1,000 บาท
กินข้าวให้อิ่มน้ำตำรานเอาทั้งนี้อิ่มแล้วบ่
พอคำแตงแม่ถวินมีถ้ำ
อิ่มแล้วทั้งนี้มานั่งเทิงแล้ว
2,000 บาท
นั่งทั้งหุ่นกำลังอิ่มก็มี
แม่สุ คุณสุจิน
ยังวันอิ่มก็มีเอาทั้งหุ่นอิ่มแล้วก็มีหุ่น
นินมาลี
นี่คือบรรยากาศ
500 บาทร้านทวีพัน 200 บาทคุณรักเมืองไทย
งานบุญหอกระสากบ้านคำบิดบ้านคำปูตาบ้านน้อยขุนไก่
100 บาท
สามหมู่บ้านครับมาร่วมกัน
คือทั้งแม่สนมพร้อมทั้งลูกหลานเพิ่นนี่ก็
เป็นยังไงแซ่บบ่ทั้งนี้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บค่ะ
แซ่บแซ่บ
เด้อกินข้าวเด้อ
มาได้กินข้าวเด้อ <laughs> เอา
เป็นเจ้าภาพตัวที่ห้าเนี่ยเป็นเงิน
นี่ครับ มวนเชิญครับบุญบ้านคำบิด
57,819 บาท
วันที่23 ตุลาสิเป็นบุญใหญ่และบ้านบุญกฐิน
โมทนา พร้อมทั้ง
จะเป็นบุญยกช่อฟ้าพร้อม
พี่น้องเข้าจองซอฟ้าจองใบละขาเนาะ
เอาพามาเบิ่งทางนี้บ้านนี้ แต่กี้ว่าได้เข้ามาเก็บภาพทางใน
ขา กิโล
บ้านนี้เข้ามาเก็บภาพบรรยากาศทางในพร้อมนะครับ ว่ามีคนมาหลากหลายบ่มาบุญห่อข้าวสาก
ที่หก
<laughs> โอ้ยน้อยๆนี่ก็มานี่นี่น้องอะไรนี่
ที่
ยิ้มดู โอ้ย ยิ้มก็บ่เป็นบ้านนี่ นี่ครับนี่คือภาพบรรยากาศ งานบุญห่อข้าวสากบ้านคำบิดคำปูตาเฮา
พอคุณเนาะพอคุณพาลงบริจาค
สามหมู่บ้านครับ
พอคุณพาลง
นี่ครับ ญาติพี่น้องมาร่วมทำบุญมื้อนี้
ลง 10,000 บาท แม่สนม
เอา บางหันมันเข้ามาบ่ได้คนหลาย
นี่ก็
เลยเข้ามายาก
2 20,000 บาท
เข้ามาตอนนี้ล่ะคนบางๆเนี่ย
แม่สมหมายเขาขันพร้อมครอบครัวลูกหลาน
เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับผู้คนมาทำบุญมื้อนี้
เงิน
มีหลากหลายเอานี่อยู่กับมียันบังนี่ล่ะบ่เห็นหน้าได้พี่บ่เห็นหน้าได้
13,000 บาท ข้าวสาร ครอบครัว บาทแม่ลำพันเขาขัน
เอา สิได้ออกภาพไปทั่วโลกเด้
พี่น้อง พัน
บ่อยากดังบ่
999 บาท
บ่อยากดังบ่เนาะนุ่นอันนี้ก็ลูกหลานท่านยา
เขียว หอมท่อมพร้อมครอบครัวจำนวน10,000 บาท
พี่ มีแต่พี่แต่น้องนี่
อนุโมทนา
ได้ยังไม่ได้กินนั่งนี่
สำหรับตาตาเอา
โอ้ยมีสามถ้วยหนึ่งสิอิ่มอยู่บ่ล่ะคือบ่ไปเอา
นางย้อนผู้ใหญ่บ้านจะเอาเงินลงให้วัด
ฮะ สิอิ่มกันอยู่บ่ล่ะ
สองนางพร้อมสองซ่อง
แต่ก็อร่อยนะคะ
สามถ้วยก็อร่อยเนาะ
จำนวน 10,000 บาท
ตรงนี้ได้อิ่มแล้วบ่ทั้งนี้
มอบทั้งวัดแล้วเรียบร้อยแล้ว
กับข้าวไม่สำคัญสำคัญที่ใจ
ครอบเขียว
สำคัญที่ใจเนาะ ก็วางสั่นล่ะ
มี
กินกับว่ากันกินดอกเห็นคนหน้าคนแล้วก็อิ่มแล้ว
ที่ 7นางสม
เห็นหน้าผู้สาวแล้วก็อิ่มแล้วทั้งนี้
ศักดิ์การเกษตรพร้อม
ทั้งนี้ก็
10,000 บาท
กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งโซเลกันมาเนี่ย ทางนี้ก็กำลังกินข้าวกันอยู่แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บนี่ครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่ครับบรรยากาศคึกคืนม่วนดีครับกินข้าวอิ่มแล้วบ่
นักมวย
อิ่มแล้ว
หง
จะพาเมื่อถ่ายญาติกระสากก่อน หากระสากเมื่อใส่หน้ากัน
ไปออกข่าวเลยเด้อ
จะ
ข่าวเลยเด้อ
บ่แม่นจำหนึ่งได้ออกไปทั่วโลกได้นี่
ละ
คนมีพี่น้องอยู่ทั้งสหรัฐหรืออยู่ทั้งอเมริกาอยู่ทั้งไต้หวันทั้ง ญี่ปุ่นก็เห็นได้เด้
เห็นบ่เอาไปออกที่ส่งเห็นสุด
ครับ นั่นละนั่นละ อันนี้ก็ออกทั่วโลกคือกัน ครับ ทั้งพี่ก็ลังกินข้าวอยู่ทั้งพุ่นกินอิ่มแล้วบ่นะสาวอิ่มแล้วเรานั่งเทิงแล้วแล้วเหยียดขาแล้วใส่ร้อยแล้วทั้งนี้แม่อิ่มแล้วบ่แม่ นี่ครับ บรรยากาศพ่อพี่น้องชาวบ้านคำบิดคำบูตาหน่อยคุณไก่เฮาเพิ่นมาร่วมทำบุญห่อกระสากมื้อนี้เดี๋ยวไปเลยเด้อ
นี่เขา
บางหันมันคนหลายเลยบ่กล้าเข้ามาทาย นี่ทั้งนี้ สามยายนี่อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วแม่นบ่แซ่บบ่ แซ่บเนาะยายเนาะ ยายนั่นเราแข็งแรงอยู่เด้อน่ะเราขี่จักรยานมาเด้อน่ะแม่นบ่ นี่เราขี่เล่นจักรยานถีบมาเด้อนี่ยายมีแม่โสแม่
ตัวไม่ใช่พันละ ไม่ใช่พัน
โอ้แม่ยายพันแม่ยายสัง
หัวละตัวนั้น
หัวละซื้อสังก็ผิด อันนี้ยายทองคำครับ
ยายบัวทอง
อันนี้
ใจหมา
แม่ยายบัวอันนี้ยายแม่ยายโสรู้จักอยู่ ทางพี่ก็กำลังกินข้าวกินน้ำแล้วนี่พี่ทั้งพี่พูด
กินข้าวแซ่บๆมื้อนี้
จบๆงามๆเลยครับ พี่น้องผมเด้อนี่
กินข้าวแซ่บๆมื้อนี้
กินข้าวแซ่บขนาดนั้นบ่
แม่นมากินข้าววัดแซ่บ
รู้สึกว่าสิ แล้วก็เก่า บ่อ้วน แต่พอเก่าแหละแต่ว่างามกว่าเก่า แต่ว่าดูดีกว่าเก่า
กินแล้วบ่ข้าว
กินละกินละกินละ ขอมาเก็บภาพบรรยากาศข้างในอันนี้ก็แม่แดง นี่ครับแม่แดงบ้านเฮานี่ละเก็บภาพบรรยากาศทางนี้ก่อน ทางนี้กับอาจารย์เพิ่นก็กินข้าวอิ่มแล้วบ่อาจารย์ครับ สวัสดีครับนี่ครับ อาจารย์บุญเยี่ยมเพิ่นผมก็เคยเป็นลูกศิษย์เพิ่นแต่เพิ่นก็เป็น KFC ผมพร้อมตอนนี้ เพิ่นเป็น FC ผมตลอดเลยขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เด้อเพิ่นพยายามติดตามผมเบิ่งทุกคลิปเลยที่ผมลงไป ทางนี้ก็กำลังกินข้าวเนาะกำลังส่งมวยกันแซ่บบ่ต้า แซ่บเป็นบ่ สังกะรีประจำวัดเด้อพวกนี้ เอาทางคุณครับกำลังกินข้าวกัน นะครับก็อย่าลืมนะครับได้วันที่ 23 ตุลานะครับจะเป็นงานบุญกฐินแล้วก็จะเป็นงานยกช่อฟ้าของศาลาใหม่นะครับที่สร้างแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพบรรยากาศอยู่ศาลาใหม่ที่สร้างแล้ววันที่ 22 จะเป็นมือแห่แม่นบ่อาจารย์ มือแห่ครับวันที่ 22 ตุลาวันที่ 23 ตุลาจะเป็นมือโฮมมือยกช่อฟ้าครับก็จะเป็นงานใหญ่พอสมควรอยู่งานนี้นะครับผู้ใดได้เห็นได้เบิ่งแล้วก็อยากมาเที่ยวงานบุญยกช่อฟ้าบ้านคำบิดก็มาได้ครับวันที่ 23 ตุลาออกพรรษาแล้วครับ นี่ครับเก็บภาพบรรยากาศบุญหอกระสากให้เบิ่งสักก่อนมื้อนี้ นี่ครับผู้คนมากันหลายครับ นี่คือวัดธรรมบวรบ้านคำบิด ตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเฮา เก็บภาพบรรยากาศศาลาหลังใหม่นะครับของวัดบ้านคำบิด สามหมู่บ้านนะครับบ้านน้อยขุนไก่บ้านคำปูตา เพิ่นร่วม จิตร่วมใจกันบริจาคเงิน สร้างศาลานี่นะครับงบประมาณ9 ล้านบาทครับวันที่ 22 นะครับพอสิแห่ช่อฟ้า วันที่ 23จะเป็นมือโฮมบุญกฐินแล้วก็สิยกช่อฟ้าพร้อม สำหรับผู้ใด ได้เห็นคลิปแล้วอยากมาร่วมงานในงานบุญบ้านคำบิดนะครับบุญกฐินบุญยกช่อฟ้า ก็มาได้นะครับวันที่ 23 ตุลาคมนะครับหลังจากออกพรรษาแล้ว นี่ครับศาลาที่เพิ่นสร้างใหม่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นสิฉลองศาลาใหม่กับแม่นะครับวันที่ 23 ตุลาคม หลังจากออกพรรษา ศาลาหลังนี้สร้างเบิดงบประมาณ9 ล้านกว่าบาทครับศาลาวัดบ้านคำบิด บ้านคำบิดเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่นะครับแยกกันออกเป็น3หมู่บ้าน ที่มีบ้านน้อยขุนไก่บ้านคำบุตาวัดเดียวกันนะครับ มาทำบุญกับทำบุญอยู่วัดเดียวกันร่วมกัน สร้างเสร็จปีนี้แหละครับปีพ.ศ. 2567เพิ่นก็สิทำบุญฉลองวันที่ 23 ตุลานะครับหลังจากออกพรรษาแล้วสิเป็นมือบุญกฐินพร้อม ก็ขอเชิญชวนพ่อพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ จงมาร่วมบุญร่วมงานยกช่อฟ้าของวัดบ้านคำบิด วันที่ 22 ก็จะมีการแห่จากโรงเรียนมัธยมอาจจะมีรถแห่หรือว่า ขบวนแห่ที่คึกคืนพอสมควรนะครับก็คอยติดตามเบิ่งนะครับสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปแล้วก็มาร่วมงานบุญนะครับวันที่ 22 กับ 23 22จะเป็นมือแห่ช่อฟ้านะครับแห่มาจากโรงเรียนมัธยม ก็จะมีขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ละครับ วันที่ 23 มือโฮมบุญกฐินก็สิเป็นการยกช่อฟ้าพร้อมมือนั่น เอานี่ครับอย่าลืมมาร่วมบุญมาเที่ยวงานบุญกฐินของวัดบ้านคำบิด บ้านคำบุตาบ้านน้อยขุนไก่นะครับ3หมู่บ้านมาร่วมกันอยู่วัดเดียวนะครับผู้คนมาวัดมาทำบุญกันเลยหลายพอสมควรนะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศศาลาใหม่ให้เบิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 22 เป็นมือแห่ช่อฟ้า วันที่ 23 เป็นมือโฮ่มบุญแล้วก็ยกช่อฟ้านะครับ อยู่ศาลาไม้นี่ส่งข่าวไว้กับพ่อพี่น้องสุขุสุคนนะครับ ที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงหรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะครับ สามารถมาได้นะครับ นี่คือบ้านคำบิดตำบลคำบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ